สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่กันใน GTA Kamen Rider นะจ๊ะ นี่ตัวของผมมีนามว่า Kamen Rider อะไรแล้ววะ เดลต้าใช่ป่ะใช่แหละ แล้วก็จะมีสมาชิกของผมก็คือริวคิคาบุโตะ คูกะ นั่น V1 V2 วะ แล้วก็มาไรเดอร์ไฟแล้วก็คาบุโตะดำ เอาดิ เราปราบเราร้ายนะ โอ้ยเดี๋ยว เอ้ย มั่วแล้ว นี่เยอะ นี่โอ้ยโดนแล้ว ช่วยด้วยเพื่อน นี่ โอ้ยเราโดนล้ม อ้าวยืนนิ่งไม่สู้วะ กูโดนอยู่เนี่ย เอ้ย นี่ จัดเลย นี่ มึงเอ้ยลบมันลบ เปี้ยงก็ให้ไม่ล้มเว้ยเฮ้ย ตี ยืนมอง ทำไม <laughs> ล้มเลยมา นี่ ทุบ เลี้ยงหน้าเข้ามาเลยโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วกูโดนแล้วโอ้ยเดี๋ยว ยืนเฉยไอ้พวกนี้ นี่ กูจัดการคนเดียวใช่ไหม สู้มันดิฟ้า ขอปรับเพื่อนแป๊บเป็นคอมแบท โอ้ยเดี๋ยว คอมแบท มาเลเดอร์ด้วงสู้มันไปสิ อ้าว ทุบ อ้าววืดแหละ ตายไปหนึ่ง เอาเหรอจะเอาใช่ไหม นี่ นี่ ถีบ ล่วงไปแล้ว นี่ช่วยกันต่อยหน่อยดิวะ โอ้ยโดนแล้วเอื้อหล่อมาก เดี๋ยวนะไม่เท่ไม่เท่ นี่ อย่างหล่อครับ โอ้โหหล่อมากแต่ละตัว เท่มุมนี้ละได้ โอเค ฮะ เฮ้ยที่นี่มีหอ เอ้ยเจอหอแล้ว เจอหอแล้ว ไอ้ที่เหลือขึ้นมาที่เหลือเดินมา <laughs> เอ้ยใครขึ้นได้ขึ้นเลยที่เหลือก็เดินตามมาก็แล้วกัน เฮ้ยจะบ้าเราจะทิ้งเพื่อนได้ไง ใน GTA Zombie หาไงก็หาไม่เจอ มาเล่นอันนี้ปุ๊บเจอเลย เดี๋ยว ไปประตูจงเปิด ดีมาก เรา Kamen Rider ตะลุยเมืองลอสซันโตรส เราไป อย่า เฮ้ยเดี๋ยว เกือบ เอาแต่ให้เป็นระเบียบ มาเร็วตามมาตามมา เฮ้ยเราต้องเข้าไปในยิมว่ะ เฮ้ย เอาไงวะ เธอ ไอ้ นี่ชนเลย เดี๋ยวไปต่อยหน้าไอ้ฮ่าฮ่า
God damn, baby, that ass is fat.
อุ้ยเดี๋ยวมันสวน เอาเว้ย หลบปรับเบอร์ จัดการเลย ดีดีกระทืบกระทืบเอาดิ นี่แหละ ที่เขาเรียกว่า Kamen Rider ดีมากดีมากทำดี ทำดีนะเนี่ย ขวางทางเหรอขวางทางเหรอ ไปเลยเฮ้ย เฮ้ยบกยิ้มเว้ย บกยิ้มเว้ยได้ข่าวที่นี่ไม่มีคนเก่าๆอ่ะ บกยิ้มเว้ย เออ เออ
You wanna play with me? Let's go.
เอาเลยให้จัดการ ดีมาก งั้น <laughs> เดี๋ยวกูขอโทษกูจะมาเก็บตังค์ เอาละไปไปไป เฮ้ยได้ข่าวว่าที่นี่มีแต่คนเก่าๆว่ะเพื่อน ดูดิ กำยำทั้งนั้นเอาเลยไหม เออชนแล้ว ชนแล้วหาเรื่องให้แล้ว เอาเลย มีเรื่องครับ มีเรื่องครับเออ ดีมากซ้อน บวกนี่ ปาบก็ให้เฮ้ยเอาเลย เออ เอาเลย อันนี้เจอบวกซ้อน โอ้ยโดนแล้วดีดี อ่ะ ไอ้มันตายแล้วพอแล้ว เฮ้ยคนเต็มเลยว่ะเพื่อน จัดการดิ สูบบุหรี่เหรอ ไอ้พิษภัยนี่ นี่ เฮ้ย เอาเลยเฮ้ยวิ่งมาหาเอาเว้ยมึง เอาเฮ้ยนี่มันร้านขายแว่นตากับหมวกไหมพรมนี่หว่า เฮ้ยพวกแกเอาสักชุดไหมวะ แว่นตากับหมวกไหมพรม นี่ ไอ้ถ่ายคลิปว่ะ เฮ้ยเอาไปลง YouTube ช่องดิวเมทัลโหมดด้วยนะ จ๊ะ ฮะ บุกเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวเฮ้ยมันวิ่งเว้ยมันวิ่ง อย่าวิ่งครับน้องอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่งไง นี่ ไปเว้ย เราไปเที่ยวที่อื่นบ้าง ให้พวกเพื่อนๆ พวกเราเป็นผู้ชาย เราก็ต้องมาที่นี่ใช่ไหมเพื่อน นะ ดินแดนสวรรค์ของผู้ชายเลยล่ะ งั้นตามฉันมา เดี๋ยวฉันจะไปสอนพวกนายเอง น้อง
Have a good time.
1 2 3 4 5 6 7ที่น้อง เอ้ยเอาไงวะเฮ้ย footwork กันเว้ย หลบไปดิ
That's crazy as hell.
ดีมากน้องมาเร็ว อ้าวเด็กส่งดิ้งไปไหนแล้ววะ ไม่มีเด็กส่งดิ้งซะงั้น เด็กดริง เฮ้ยเอาไงวะเอาเหรอ เอาเว้ยเอาว่ะ เอาเว้ยเฮ้ยกาดมา เอ้ยมีเรื่องเอ้ยนี่ เฮ้ยไอ จะเอาเหรอ อ้าว ไม่หนีเหรอ นี่เฮ้ยเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวกูออกไม่ได้เดี๋ยว กูออกไม่ได้ เฮ้ยเขายืนทำอะไร เอ๊ะ นี่ ไปไหนไปไหน อะ <laughs> เอ้ยกลุ่มแก๊งเลยว่ะ จะวิ่งไปไหน เอ้ย ถีบ เอ้ย กูมาเยอะนะเว้ย ท่อ นี่ กอด <laughs> กอด เฮ้ย อ้าวถ่ายคลิป ถ่ายคลิป คืบดิ ไป เฮ้ยเอาเว้ยมีเรื่องว่ะ เฮ้ยมันไปหาเรื่องชาวบ้านเว้ย เรื่องหาเรื่องชาวบ้านคืองานของพวกกูอย่ามาแย่ง เข้าใจไหม จัดการจัดการ เอาดิ อุ้ยคาบูโตช่วยด้วย
Chimp, what's wrong with you?
นี่ ดี ดีมาก โอ้ยเดี๋ยว อุ้ย กระทืบซ้ำ หลังเข้า โอ้โหชุลมุนนี่ อะไรแล้ว ดีมากครูกะ ครูกะดีมาก นี่กอดเสาไปเลย นี่ พอแล้วพอแล้วพวกนาย ดีมากที่ช่วยงานฉัน เอาละวันนี้พวกเราก็ได้ช่วยเหลือผู้คนต่างๆนานามามากแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเท่านี้นะครับเฮ้ยอีนั่นมันทำอะไรวะมันโชว์นิ้วกลางวะ เฮ้ยมันยังไงวะเฮ้ย นะครับท่านใดสนใจโดเนทนะครับใต้คลิปโดเนทผ่านทูมันนี่นะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจมีพัฒนาหมวด channel ด้วยนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า ปล่อยสักทีดิ